ฝนตกแล้ว เอาล่ะ เริ่ม
รวมถึงคณะสีจากทุกๆ สีนะครับ ที่เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับ ขบวนพาเหรดนะครับ โรงเรียนนะครับ กีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนบ้านปริง อนาคตอยากติดทีมชาติไทยนะครับ สุขทอง คุณแม่บุษบาวงศ์ทอง ประวัติด้านกีฬาครับ เคยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียน อนาคตครับอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ คนถือป้ายโรงเรียนนะครับ วันนี้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ หรือคุณน้องแหนม เกิดวันที่ 14 เดือนนะครับ คุณพ่อสุภาพ คุณแม่วัชระนะครับ อาชีพรับจ้าง ถือป้ายโรงเรียนครับ สุมิตา ณ รื่นรำ ประธานนักเรียนนะครับ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กีฬาที่ชอบคือสาวของคุณพ่อรวย ณ รื่นร คุณแม่ สมวยนะรื่นรำคติประจำใจครับไม่ต้องเฮให้เด็กแค่เฮเพื่อเธอและไม่ล้มก็พอ นะครับ นะครับ มีสองคนนะครับ คนแรกครับเด็กชายสิทธิชัยบุญกอง และอีกหนึ่งคนครับ ถือพานผู้ปกเรียนครับ เด็กหญิงมณีวรรณสายสิงห์ คุณพ่ออธิกรสายสิงห์คุณแม่รัตนาพร โอ้ขอบคุณครับคุณแม่เดินขบวนพาเหรดนะครับ ชื่อเล่นน้องน้อยหนานะครับอายุ 14 ปี กีฬาที่ชอบคือกีฬาวอลเลย์บอลเกียรติจากนางประนอมจำปาทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ 15 นะครับ และนักกีฬาอาวุโสนะครับ ได้รับเกียรติจากเลิศกีฬาอบต.หลายสมัยติดต่อกันนะครับและอีกหนึ่งคนครับเด็กชายบุญประวิทย์บุญครองคุณเคนกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาเป็นลูกของคุณพ่อยานบุญครองคุณแม่จันทาบุญครองเป็นนักกีฬาฟุตบอลและพายเรือของ โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเติมพลังงานก่อนนะครับนักกีฬาวิ่งคบเพลิง นะครับ ทั้งสองคนนะครับเป็นนักเรียนที่ดีเด่นทางด้านกีฬาเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับท่านประธานและก็แขกท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
ในนามของนักกีฬา 2567 ณ บัดนี้
โบกมือทักทายโบกมือทักทายท่านผู้ปกครองนะครับนักกีฬาสีฟ้าครับ สีฟ้า นะครับ ผู้ถือธงสีฟ้า มีนักกีฬา แบ่งออกเป็นสี่ชนิดกีฬาครับในทีมนี้ครับและตามด้วยสีเหลืองครับ สีเหลืองเด็กหญิงพิมลพัฒน์ครับน้องที นะครับ และปิดท้ายด้วยสีม่วงครับ คนถือป้ายนะครับสีม่วงครับ คนถือธงคุณเดียว ครับและตามด้วย นักกีฬาจากสีม่วงสมเกียรติและให้กำลังใจในการแข่งขันกีฬาสีไทยประจำปี 2567 ณ สนามเรือครับกองพาเหรดครับ มีแต่มืออาชีพครับ สามารถดูได้ทั้งทีมครับกองพาเหรดครับ ครับตอนนี้นะครับของพาเหรดนะครับเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านปริงครับนั่นทีมโดยคุณนาย คุณพีทคุณยุ้ย นักแสดงมี3คนครับคนแรกครับคนที่สองธิดาจากที่จิตพจน์แล้วก็สัตวกมล เป็นลูกนักเรียนจากชั้นประถมศึกษาครับฝึกซ้อมโดยครู มาถึงแล้วนะครับผู้แสดงผู้ ครับ ในผู้แสดงที่เปิดนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเรานับสมาชิกก่อน สีฟ้ามีกี่คนคะ
จบ
1 2 3